ยังปลื้มกันอยู่ไหมฮะ หลวงพี่ก็ปลื้มเหมือนกันนะ วันนี้ก็เป็นความปลื้มนะ ปลื้มตรงที่ว่าพระเดชคุณหลวงพ่อตะท่านโทรมา ก็นานแล้วที่ท่านไม่ได้โทรมาฮะ อันถ้าถาม อยู่ไหนเตรียมทำอะไร หลวงพ่อมีอะไรครับเออ เนี่ยไอ้ที่หนองคายพุทธอุทยาน น่าจะไปดูบ้างอะไรเงี้ย ก็ปลื้มนะฮะ คือหลวงพ่อท่าน นึกถึงเราก็ดีใจฮะ เพราะว่าตอนไปครั้งแรก คือคือหลวงหลวงพี่เนี่ย ศรัทธาใน ในความรักของพระเดชคุณหลวงพ่อทัตตะที่ท่านมีต่อพระเดชคุณหลวงพ่อธรรมะนะ คือพอพระเดชคุณหลวงพ่อธรรมะปรารภอะไรปุ๊บเนี่ยท่านจะเตรียมการไว้เลย ไอ้ตอนที่บั้งไฟพญานาคตอนครั้งแรกนู่นน่ะ พอคืนนั้นหลวงพ่อธรรมะพูดใน ฝันในฝันนะฮะ ลงเช้าท่านก็ ให้พระเดชคุณหลวงพ่อตะกับหลวงพี่เข้าไป แต่ก็ถาม ถามเออทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไปหนองคายดีกว่าว่างั้นนะ แต่ก็บอกว่าจะไปทำไงเตรียม คือมันต้องไปเตรียมให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าใจว่าเราจะไปทำอะไรนะ ก็เลยไปขอ วัดที่นั่นน่ะ บอกมีวัดไหนไหมวัดร้างหรือใกล้ร้าง ท่านก็ถามเจ้าน้ำเพลินถามว่าไปทำอะไร ก็เดี๋ยวจะเอาพระมาช่วยอยู่พรรษาสัก ที่ละ องค์สององค์ ท่านก็เลย หาให้นะ ซึ่งพระน้องๆเองเนี่ยทีมงานเอง ก็ พอรู้ว่าเป็นภารกิจของหลวงพ่อก็ไป ทั้งที่บางองค์เนี่ย คือไม่เคยไปภาคอีสานนะฮะ แล้วก็ไม่คุ้นอาหารอีสาน แต่ก็ดีว่าเอาท่านไปลองที่นี่ก่อนที่ไปลองที่อินเดีย <laughs> ก็ขำๆกันคือบางองค์นั่นก็เป็นคนจีนนะ โอ้ พออ่ะ ทีมงานในไปก็ไป ไปอยู่วัดก็ สุดๆเลยนะฮะ คือนั่งรถ ด้วยความที่ ไม่คุ้นก็นั่งรถไปตอนเช้ามันก็ไปถึงกลางคืน หาวัดไม่เจอ เสร็จแล้วก็คือไปรู้กันวันนั้นนะฮะพอคำสั่งมาก็เอาเก็บกระเป๋ากันไป หลวงพี่ไปทำไงทำยังไงก็ได้ให้ชาวบ้านเขารักเรา เราไปอธิบายเขาฟังว่าเนี่ยเราจะไปทำอะไร ริมฝั่งแม่น้ำโขง ทีนี้ก็ไปกลางคืน มีองค์หนึ่งก็บอกโอ้ผมเอาวัดนี้แหละร่มรื่นแล้ว ก็รถตู้ไปคันหนึ่งอ่ะสององค์ใครจะลงวัดนี้ ผมวัดนี้แหละ มันกลางคืนฮะก็วัดดวงกันเลย ตื่นเช้าก็เพิ่งรู้ว่าห้องน้ำก็ไม่มีประตูอย่างเงี้ย <laughs> คือไปกลางคืนเนี่ย วัดดวงกันเอา นะฮะ แล้วเป็นไง pocket money ครับ พี่ไม่มีตังค์แล้วไง เอา มีกี่องค์เนี่ยเอาเอาแบ่งกันไปแล้วกัน ก็เลยถวายท่าน องค์ละห้าร้อย บอกท่านอยู่ให้ได้แล้วกันสามเดือนเนี่ย แล้วก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยหิ้วถุงมาม่าให้ท่านไป ก็เอาถุงมาม่า ใส่ก็เอาบิณฑบาตมาท่านนี่แหละ สามเดือนนี่แหละท่านอยู่ให้ได้แล้วกัน <laughs> อาทิตย์แล้วเราก็ลืมไปเลยนะฮะ พาน้องๆก็โทรมาโอ้โหพระอาจารย์ครับ เขาทานแมลงกันด้วยเหรอครับโอ้ไม่รู้แล้วของอร่อยเลยนะแมงจีนูน จิ้งโป่งนี่นะ ชาวบ้านก็คือเช้าเขาก็ข้าวเหนียวใช่ไหมฮะแล้วท่านก็ไม่คุ้นข้าวเหนียว ท่านฉันฉันไปเดี๋ยวก็คุ้น และอันนี้อะไรโอ้พระอาจารย์ครับปลาร้าผมฉันไม่ได้ฉันเถอะมีอะไรก็ฉัน เป็นพระ ตอนนี้ เรื่องใหญ่เลยฮะ ต้องให้ชาวบ้านส่งปลาร้ามานะตอนนี้ หลังจากกลับมาที่วัดใหญ่เนี่ยโอ้ย แล้วก็ท่านก็ทำเกินควรเกินคาดนะกลับมาวัดใหญ่เนี่ยโอ้ชาวบ้านร้องห่มร้องไห้เลยนะ ก็ไปตอนนั้นก็ ก็ ก็ไปก็ไม่รู้จะคุยยังไงฟังภาษาชาวบ้านก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ คือบางองค์ก็มาจากใต้บาง บางองค์ก็มาจาก ภาคกลาง แต่พอภารกิจให้ไปก็ไปนะ ไปเตรียมงาน เตรียมทุกอย่างไปคุยกับชาวบ้านเขาบั้งไฟพญานาคเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะฮะเราจะมาจัดงานอะไรยังไง ครั้งนี้ก็ เราก็ มาหลายปีแล้วเนาะ เออท่านก็พระเดชคุณหลวงพ่อก็เลยถาม เองไม่ได้ไป ที่ พุทธอุทยานนานแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ยนะ ล่าสุดไปเมื่อไหร่ พ่อก็คงสักปีกว่าๆแล้วมั้งครับไม่ได้ไป ปีนี้ก็ไม่ได้ไป ก็ อาจจะได้ แวะไปบ้างนะ ปุ๊บงานนี้เราเพิ่งเสร็จเนาะ นี่งานใหม่ขึ้นมา ชีวิตของเรามันคุ้มค่าจริงๆเลยนะ แต่ก็ย้อนรำลึกนึกถึงนิดหนึ่งนะ เมื่อสองสามวันก่อน เอ่อสองวันก่อนงาน ก็เลยได้มีโอกาสเดินไป ไปดูบรรยากาศคืออยากจะเก็บบรรยากาศมาเล่าในโรงเรียนนะ ก็ได้มีโอกาสไปเก็บภาพประทับใจจนกระทั่งถึง ถึงเมื่อวานนี่แหละนะฮะ เราไปดูไปพร้อมๆกันก่อนแล้วกันนะฮะดูไปทีละภาพอันนี้ก็พอดีไปที่วิหารโคตรกัน ก็บอกว่าดอกดาวรวยไม่พอไม่ทันนะอะไรเงี้ยก็ไปเห็นภาพเด็กๆน่ารักดีก็เออเห็นท่าน นะฮะ อันนี้คนนี้นะฮะ คือเห็นคนนี้ก็รีบถ่ายไว้ก่อนนะฮะ ถ่ายเสร็จก็นึกว่าเอ้ยคนนี้เด็ดแล้ว ปรากฏว่า มีเด็ดกว่านี้อีก นี่นะฮะ อันนี้เป็นความสามารถพิเศษนะฮะ สังเกตเขานะ คือเขาเด็ดไปด้วยได้ แล้วก็ ดูดนมไปด้วยได้ <laughs> คือก็เป็นความประทับใจเนี่ยนะฮะ แล้วก็เอื้อมมือขึ้นมาเด็ดแล้วก็มาวางโปรยเนี่ยนะฮะ <laughs> ก็ น่ารักดีนะ แล้วเขาไปทำงานเป็นทีมนะ คนแรกที่ที่เด็ดที่ไม่มีขวดนมนะ เอาน้ำแดงมาเสิร์ฟ อืม นี่นี่ เราทำงานเป็นทีมนะฮะ ก็เลยได้บรรยากาศน่ารักน่ารักมา อันนี้ก็หนูน้อย กรรไกรมือเล็กๆนะใช้กรรไกร นี่ก็เหมือนกันฮะ นักสร้างบารมี ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเราก็สร้างบารมีกันได้ <laughs> คือแต่ละคนนี่คืนนี้ดึกเลยนะฮะ คือหลวงพี่ก็ตั้งใจว่าจะเดินไปสัก ครึ่งชั่วโมง แล้วก็จะรีบไปประชุม เดินไปเดินมาสี่ทุ่มครึ่งไม่รู้เดินยังไงตั้งแต่หกโมงเย็น <laughs> เดินไปเดินมาสี่ทุ่มครึ่ง กลายเป็นหลวงพี่ลูกอมไปแล้ว อันนี้ก็เออเห็นเด็กๆเขาน่ารัก นี่สามสี่ทุ่มนะ อันนี้ดอกไม้มาจากสวรรค์ครับ แล้วก็ไปดูบรรยากาศ เช้าเช้า คือ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดวิกฤต จุดวิกฤตเพราะว่าการจราจรก็หนาแน่นคับคั่งแล้วคนก็ออกมาเยอะอะไรเงี้ยนะฮะเผื่อคนมารอ รอรถเมล์จะไปทำยังไง หลวงพี่ก็ ก็เลย อาศัยรถเข้าไป เสร็จก็ไปเดินแถวนั้นนะ พอเดินก็สาธุชนก็มาถามนะ ถามพระมาจากไหนต้องทำอะไรบ้างก็ตื่นเต้นกันใหญ่นะฮะตื่นเต้นแล้วก็มีไปซื้อดอกไม้ซื้ออะไรก็มา ก็มารอเนี่ยเนี่ยมาดูพระธุดงค์นะอีกนานไหม อีกนานไหมหลวงพี่อะไรเงี้ยก็ เกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> อีกนานไหมหลวงพี่เกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> อีกนานไหมหลวงพี่เกือบแล้วเกือบแล้ว คือ เขาก็กระวนกระวายนะจริงๆมันก็ไม่นานหรอกก็รออยู่ประมาณ สี่สิบนาทีเอง แต่ก็ปลื้มนะคือทุกคนก็ปลื้ม คือครั้งนั้นทีมงานได้เลยมีโอกาสเป็นนั่งนั่งรอด้วย นั่งรอด้วยจำได้ไหมวันแรกที่หลวงพี่เอาภาพฝรั่งมา นั่งไปได้สักหน่อยหนึ่งฝรั่งก็ชันเข่าขึ้น โอ้นับไปได้เจ็ดร้อยองค์แล้ว เอ๊ะเลยอีกกี่องค์โอ้อีกไม่มากหรอกห้าร้อยเอง <laughs> พอเราไปนั่งจริงๆเนี่ยเนาะ สามร้อยองค์เราก็พลิกพลิกแล้วพลิกอีกเนาะโอ้ดังนั้นทุกคนที่ไปนี่ต้อง มีหัวใจนักสร้างบารมีจริงๆเลย นะฮะ เด็กนักเรียน เลิกเรียน อะรอก่อน รอไปทำการบ้านไป นะฮะ รอไปทำการบ้านไปเตรียมไป แล้วก็ชอบใจ หลวงพี่ท่านนี่คือท่านสงบเสงี่ยมสง่างามจริงนะ นี่ถ่ายปุ๊บก็ได้ภาพที่แบบ รู้สึกดีฮะ ดีมากๆอันนี้ท่านอาจารย์พิสมัยผอ.กิจกมลกับเด็กนักเรียน กรุงเทพช่างเนี่ย โอ้เต็มยาวไปหมดเลยนะฮะ อันนี้คุ้นๆนะ เคย เคยเห็นหน้าแต่ครั้งนี้ก้มหน้านะฮะ อนุโมทนาบุญด้วยนะสาธุ คือที่ชอบใจตรงไหนไหมฮะ คือพอพระธุดงค์เดินเสร็จนะ ไม่ใช่มาเก็บดักดาวรวยไป สองกำมือแล้วก็เดินกลับนะ ไม่มีมีการเอามือของตัวเองเนี่ยมาซึมซับบุญกุศลก่อนนี่ตามตัววิชานะ ใช่ไหมพระเดชคุณหลวงพ่อว่าเนี่ยบุญจากพระนิพพานจะส่งผ่านมายังพระธุดงค์ทุกองค์แล้วก็มายังดอกไม้ทุกกลีบดอกไม้ทุกกลีบมันอยู่ที่ไหนเสื่อทุกผืน แล้วก็ซึมไปไหนซึมเข้าสู่ศูนย์กลางกายของ ผู้มีบุญทุกคน ก็จะเป็นบุญญาฤทธิ์บุญศักดิ์สิทธิ์นะติดแน่นที่นั่นก็ส่งผลให้ เนี่ยสองมือเงี้ยต่อไปหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง จริงๆตอนนี้ก็จับเป็นเงินเป็นทองอยู่ตลอดอยู่แล้ว <laughs> คือปลื้มอ่ะ อันนี้อันนี้พอดีถ่ายเมื่อเมื่อวาน คือพี่วาสนากับควีนโปรดักต์จริงๆก็มาบ่อยนะฮะกับชุดทางทีมพี่สมัย คือหลวงพี่เนี่ยอยู่ช่องทางด่วนเพราะว่าไอ้ตรงนี้รถมันไปไม่ได้ฮะ พี่เขาตะโกน ข้ามรถมา หลวงพี่ไม่ใช่มีเฉพาะควีนโปรดักต์นะชาวบ้านมาหมดเลยนะ อย่าลืมให้พรด้วยนะคือตอนนี้นั่งรถไปไม่ให้พรไม่ได้เขาไม่ผ่านฮะ คือท่านนี้ที่หลวงพี่ประทับใจมากๆ เพราะว่าทั้งปีก่อนและปีที่แล้วเนี่ยท่านที่อยู่ในรูปเนี่ยคือคุณแม่ ของผู้มีบุญท่านนี้ ท่านมาโปรยตลอดเลย แล้วก็ท่านเพิ่งละสังขารไป เมื่อวันที่หกมกรา แต่นั่นไปนะแต่การละเอียดหนึ่งพี่ว่ายังมาโปรยอยู่เนี่ยนั่งข้างๆนี่แหละนะ <laughs> เนี่ยแต่เอารูปเดิมมานะ นี่เป็นความปลื้มใจนะ ปลื้มใจ นี่เวลากลับดุสิตบุรีเนาะ หลวงพี่ว่าเทวรถนี่คนอื่นไปก็คงเป็นแบบมีเทวดาไปธรรมดาอันนี้คงมีเทวดามาโปรย ดอกไม้ทิพย์เนาะ ต้อนรับตลอดทางนะคุณแม่ก็คงไปตลอดเส้นทางมาหูมหาปูชนียาจารย์นี่ครบทุกที่นี่เจ็ดจังหวัด สี่ร้อยกว่ากิโลแล้วมาวนรอบมหาธรรมกายเจดีย์แล้วก็มาดูพลุสวยๆเมื่อคืนนี้ ฉลองชัยชิตังเมนะแล้วก็คงไปอนุโมทนากับชุด เลี้ยงน้ำปานะชุดอะไรต่างๆเนี่ย โอ้โหนี่คุณแม่คงจะปลื้มนะ เป็นเทพธิดา สวยสดงดงาม คือกายมนุษย์เราเนี่ยนะ จริงๆนะบอกว่า ถ้าจะเสียดายเนี่ยต้องเสียดายตอนมันยังหนุ่มยังแน่นยังแข็งแรงนะ ที่เราไม่ได้มาใช้มันให้เต็มที่ แต่ถ้าเรามันใช้มันเต็มที่เราไม่ต้องเสียดายนะ เหมือนอ้อยที่เราหีบเอารสหวานออกไปแล้วเนี่ยเหลือชานอ้อยเราก็ทิ้งไป มีใครเคี้ยวอ้อยไปเหลือชานอ้อยไม่เสียดายอย่างเงี้ยนะ <laughs> มันไม่เสียดายนะฮะมันใช้คุ้มแล้ว แต่ถ้าจะเสียดายคืออ้อยที่มันไม่ได้หีบเอารสหวานนะ แล้วก็คุณก็ปล่อยให้มันทิ้งเสียเสียเวลาเปล่าๆร่างกายเราก็เหมือนกันนะ มีไว้สร้างคุณงามความดีเนี่ยเอามาสร้างกัน เราไม่ได้เกิดมาทำมาหากินอย่างเดียวนะ จริงๆเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำมาหากินซะด้วยซ้ำ เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี แต่ทีนี้เราเพราะเราไม่สร้างบารมีไงมันก็เลยต้องมาทำมาหากิน นะหรือว่าเราสร้างแบบลุ่มลุ่มดอนดอน มันก็เลยมาแบบกระพ้องกระแพร่ง มามั่ง ไม่มามั่ง มามั่งไม่มามาก มามากไม่มามั่งอะไรเงี้ยนะ คือมันก็เลยทำให้ชีวิตของเราเนี่ย มันได้ไม่เต็มที่นี่ถ้าเราตั้งแต่นี้ไปจนทั้งถึงชาติสุดท้ายนี่มีสมบัติอย่างน้อยเท่านางวิสาขาเนี่ยดีไหมเนี่ย เกิดมาก็ถามนางวิสาขาทำอาชีพอะไรรับราชการหรือเปล่า ทำมาหากินอะไรไหม เปล่าโอ้โหเนี่ย แล้วทำกับข้องกับข้าวไหมไม่ได้ทำเลยโอ้แย่เลยในชีวิตคุณแล้วคุณทำไมสร้างบุญอย่างเดียว <laughs> คุ้มนะตั้งแต่ตื่นนอนยันนั่งเข้านอนเนี่ยสร้างบุญบารมี นี่ก็มาไกล นะก็เป็นชาวแม่ฮ่องสอนมั่ง ไทยใหญ่บ้างนะพี่ก็นึกว่าทางเหนือเขาก็ให้บุญอะไรนะ เฮ้ยได้บุญนักนัก เขาบอกหลวงพี่เออแม่สายเนี่ยต้องเฮ้อ เฮ้ยได้บุญน้ำน้ำอ๋อน้ำน้ำเลยอ่ะน้ำน้ำก็น้ำน้ำ <laughs> เออหนังนะคือค่อยๆเรียนรู้ภาษานะ ค่อยๆเรียนรู้ภาษาไปทีละภาษาสองภาษา เดี๋ยวเรามาค่อยค่อยเรียนรู้กันกันเลยเนาะ เออ รวยโวยโวยอันนี้นะอันนี้ทางเหนือ เออรวยโวยโวย หรือรวยน้ำน้ำ แล้วก็มีอ่าคนคนชาวจีนก็มาเนี่ยหมู่ญาติเรามาเยอะนะจากสิงคโปร์มาเลเซียต่างชาติบางทีก็ถาม ภาษาจีนว่าไง รวยเร็วๆเขาบอกค่อยๆฟ้าใช้ว่าไงอ๋อสาธุก็ได้มาทีละคำเจอฝรั่งอีกรวยไวๆอะไรนะ เขาบอก มีมีอะไร maybe rich เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน จำได้แต่ rich rich เนี่ยแหละนะ แล้วก็มีมาเจอพี่น้องที่มาจากเคดา มาจาก เอ่อ มาเลเซียนะฮะ พี่ก็เลยถาม รวยไวๆว่ายังไงว่าพี่น้องเรามาจากมาเลเซีย ก็มาเขาก็บอกว่า อ๋อ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องซ้อมให้พรไปถึงมาเลเซียเนาะ เดี๋ยวให้หัวหน้าชั้นเป็นต้นเสียงเลยนะ คำว่าจะให้พรไปถึง พี่น้องที่มาไกลจากเคด้า กันตรังนี่นะฮะ เอ่อ เขาให้พรอย่างเงี้ย รวยเร็วๆนะฮะ จำให้ดีนะ หลวงพี่พยายามออกเสียงให้เหมือน เออเดี๋ยวนะ รวยเร็วเร็ว เอามาเลเซีย จริงๆพี่ถามมาแล้ว เอาเดี๋ยวให้หัวหน้าชั้นพาให้พรไปทางนู้นนะเอาให้เหมือนเลยนะเพราะว่าชาวเคด้าเขาต้องรวยเร็วๆต้องเขาบอกต้องเสียงให้เหมือนเลย อะไรหัวหน้าชั้น รวยเร็วเร็ว รวยเร็วเร็ว โอ้โหยากละ รวยรวยเร็วรวยแรง รวยรวด อ๋อเหมือนนะ <laughs> ให้พรไปถึงโน่นเลยสาธุ แล้วก็มาเจอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอไปที่ที่ทีละชุดแล้วเราให้พรไปพร้อมกันนะ อันนี้ก็แหมเสียงสวรรค์นะอืมเพิ่งเห็นหน้าเขานี่แหละ ตอนนั้นเขาก็ปิดหน้าแล้วก็พูดไปตลอดนะฮะ พูดออกขวาไปค่ะพี่ออกขวาไปค่ะคุณพี่นะฮะ อันนี้ก็เห็นชาวบ้านนะคือที่ชอบภาพเหล่านี้ตรงที่ที่ว่า ทุกคนมองว่างานนี้เป็นงานของชาวพุทธ ไม่ได้มองเลยว่าเฮ้ยผมไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่นะอะไรเงี้ย คือเนี่ย นี่นะอันนี้เจ้าหน้าที่เราวีแคร์ก็กวาดไป อันนี้ก็ม้วนเสือไป คนนี้ก็ คอยคอยถือ นี่ไม่มีใครบอกเลยนะก็ทำกันเอง อันนี้พี่คิวมอไซค์ เห็นเจ้าหน้าที่น้องบีพีททำ น้องจับคนเดียวเอาพี่ช่วยจับอะไรเงี้ยนะฮะ คือรู้จักกันไหม คงรู้จักกันมาหลายชาติแล้วอะไรเงี้ยนะฮะคือรู้เลยว่าต้องมาทำอะไรเงี้ยนะฮะไม่นิ่งดูดายเลย อันนี้ใครรู้ไหมน้องหมวยคราวที่แล้วไงที่เล่าให้ฟังนี่แหละที่เดินทางไกลมาจากหนองบัวลำพูอ่ะ นี่นะเดินทางมาเรียนเสาร์อาทิตย์ แต่มาสร้างบารมีจันทร์ถึงศุกร์ ศุกร์ก็นั่งรถ กลับถึงเช้าก็ไปเรียน เรียนเสร็จวันอาทิตย์ก็นั่งรถทัวร์กลับมา ถึง เช้าวัดพระธรรมกายก็น่าจะถึงวัดพระธรรมกายตีสองตีสามตีสี่ เนี่ยนะฮะ มีหัวใจนักสร้างบารมีหมดเลย แม้กระทั่งชาวต่างชาตินะ มาในปลื้มหมดเออพูดถึงชาวต่างชาติ ก็มีชาวต่างชาติบางคน ก็เขากำลังทำออฟฟิศทำอะไร ก็เลยไปให้เขาเรียกอะไร คนดูฮวงฮวงฮวงจุ้ยเหรอ อ่าคนดูฮวงจุ้ยก็บอกดีมากเลยเนี่ยคุณอยากได้เป็นสิริมงคลคุณต้องจัดบ้านอย่างนี้จัดออฟฟิศอย่างนี้จัดเสร็จนะ คุณอยากให้สิริมงคลเข้าบ้านเนี่ยคุณต้องไปทำบุญทุก เอ่อทำบุญวันอาทิตย์ เดือนเดือนหนึ่งก็ไปอาทิตย์หนึ่ง คนนั้นก็เอ๊ะไม่รู้จะไปไหนกัลยาณมิตรก็เลยพามา ที่วัดพระธรรมกายพามาก็เอา หูฟังใส่ฟังแปล พอหลังๆมาเขาก็ เขาก็มาเอง พอมาเองทีนี้เขามาวันอาทิตย์ พวกเราไปเดินธุดงค์เขาตกใจ เอาเอาทำไมทำผมมาวันอาทิตย์เนี่ยทำไมไม่มีใครอยู่เลย ก็เลยโทรไปหาหากัลยาณมิตรเรา ก็ คุยภาษาอังกฤษกันนะฮะไม่มีใครเลยเนี่ย nobody เลยอยู่ที่นี่นะ ก็เลยถามว่าไปทำบุญเขาก็เลยพาไปหอไอ้ไปที่ ถงช้าง มีคนวัดเราพาไป พอไปก็ไปเจอกลุ่มหมู่คณะเราที่เตรียมจะไปโปรยดอกดาวรวย เราก็นึกว่าเขาจะไปโปรยดอกดาวรวยไหมขึ้นรถได้เลยค่ะขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย แต่ไม่ ต่างกันมิตรเราก็องค์ก็โทรมาถามนะนะตอนนี้อยู่เป็นยังไงบ้างนะ บอกตอนนี้ไออยู่ไอรถคันอะไรเนี่ย we move seven we move seven เออไออยู่ we move seven นี่ไอ move ไปสาม move แล้ว <laughs> สาธุ เออเข้าท่านี้คือเราเจอใช้เราชวนหมด อันนี้ไปดูฮวงจุ้ยมา เออเข้าท่าดีเหมือนกันนะ <laughs> ได้อะไรก็ได้บรรยากาศเหมือนกัน เราก็อยู่สร้างบารมีกันนะโอ้แม้กระทั่งดึกดื่นนะ ดึกดื่นโอ้ วันนั้นก็นึกไปถึงกันเนาะเราก็ กิจกรรมก็เลทไปตั้ง สามชั่วโมง แต่ก็ดีใจนะนี่ พี่น้อง คนไทย ชาวพุทธเราทุกคน ดึกขนาดไหนมืดค่ำขนาดนี้อยู่นะไม่มีอะไรปูให้นะ มานั่งโปรย โปรยปลื้ม นี่บางคนก็ เช็ดไปอาเช้า เช้าอีกวันหนึ่งมาเช็ดมาช่วยกัน อันนี้ คือถุงมันไม่พอใส่เราไม่สะใจเอาผ้าห่มมาเลยฮะ พี่ เอาผ้าห่มมา อันนี้ก็มือเล็กๆหยิบลูกหยิบลูกเป็นสิริมงคลอย่างเงี้ยนะ นี่พี่คิวมอเตอร์ไซค์นะคือพี่คิวมอเตอร์ไซค์นี่ทุกคิวเลยนะแบบน่ารักมากเลย ไปเห็นตรงไหนก็ช่วยกัน นี่ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนี่พี่ทหารนะ ก็มาช่วยกัน ช่วยกันเก็บ เช็ด นะ เก็บเช็ดคือตรงนี้ที่ชอบตรงที่ว่า ไม่ใช่ว่ามีคนทำ มีคนทำแล้วเรา กลับดีกว่าคือบรรยากาศตรงนี้ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะบรรยากาศอย่างนี้คือทุกคน ยังอยู่ช่วยกันหมดเลยฮะ โอ้ยเห็นแบบเออประทับใจนี่ ชอบฮะบรรยากาศนี้เนี่ย พี่คิวมอไซค์ทุกคิวเลยนะ ช่วยกันม้วน ยกเสาธง ไม่ต้องรอคำสั่งใครเลยเนี่ยช่วยกันม้วน ช่วยกันเช็ด เอออันนี้นี่พี่น้อง อันนี้ สามร้อยยอดอันนี้ต้องเป็นกัมพูชาใช่ไหมเนี่ย กัมพูชา พี่ก็ได้มา กัมพูชา เดี๋ยวเราให้พรไปพร้อมๆกันถึงกัมพูชา อนุโมทเนียเมียนเมียน
อนุโมทนาเมียนเมียน
เอาให้ส่งไปถึงกัมพูชาเลยอนุโมทเนียเมียนเมียน
อนุโมทเนียเมียนเมียน
สาธุอนุโมทเนียก็อนุโมทนา เมียนเมียนก็รวยรวย ถ้าสุรินทร์ก็ต้อง สมออยเมียนเตียงเอะคะเนียนเลือนเลือน ชักยาวไปเนาะ แต่ถ้าอะไรไม่ได้จำไว้เลยเมียนเมียนเออเมียนเมียนโอ้ยน้องพี่ น่ารักมากเลยนะ <laughs> อันนี้ก็ อันนี้ที่พอดีรถ แอล อี ดี นี่คือผู้นำบุญเรานะอาสาสมัครไปมีผู้กองมีใครต่อใครเนี่ย ไม่ไม่ใช่พนักงานขับรถวัดนะ แล้วก็เก็บบรรยากาศนะหลวงพี่ก็เก็บบรรยากาศก็ไปเห็น คือเดินมาก็พอเสร็จแล้วก็เดินมาก็เก็บบรรยากาศเห็นเขากำลังเช็ดทั้งเหลืองเช็ดอะไร ก็เลยอนุโมทนาบอกเออในขณะที่พวกเราล้างเท้าเสร็จก็เราก็ไปเนาะไปทานข้าวเข้าห้องน้ำก็จะมีกันมิตรชุดหนึ่งนะยังช่วยกัน ซักผ้าที่เช็ดเท้าพระอย่างนี้นะ นี่ปลื้มใจนะชาวพม่า เนี่ยชาวพม่า คือที่ชเวดากองเนี่ยเขาก็จะกวาดเป็นปกติเขานะเขามาก็มาขอจะไม่กวาดเจ้าหน้าที่กวาดทุกคน โอ้พี่เห็นประทับใจแล้วก็ขากลับเดินมาก็เอาเดินมาก็อ้าวคนไทยเอามั่งนะฮะ ทุกคนก็กวาดนะฮะเก็บช่วยบีแมทนะฮะม้วนกันบอกม้วนละพันล้านนะฮะ ม้วนไปม้วนมาจริงๆอันนี้ก็ปูไว้ให้พระธุดงค์เดินขากลับ ม้วนเพลินไปหน่อยฮะ <laughs> คือ คือม้วนม้วนเพลินไปหน่อย ตัวตัวเล็กๆว่าไง นู่นของพระธุดงค์เดี๋ยวท่านมาเอาเลยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวปูกลับคืนนะปูกลับคืนปูกลับคืน <laughs> แต่นี่คือหัวใจของ ของพวกเรานะหมู่คณะเราก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ โอ้ปลื้มนะ เดี๋ยวฝากแจ้งข่าวก่อนโอ้ยมันเวลาก็ล่วงเลย วันอาทิตย์ที่สองกุมภาแจ้งไปแล้วนะฮะพระเดชคุณหลวงพ่อให้งดการบุญวันอาทิตย์นะเพื่อให้นักเรียนอนุบาลไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ให้ทุกคนไปทำหน้าที่พลเมืองดีของชาตินะก็ฝากย้ำมาอีกทีหนึ่งนะฮะฝากย้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็ สกู๊ป พิเศษประมวลภาพธุดงค์ธรรมชัย อาจจะนานนิดนึง แต่ก็จะทำให้เรารวยไปนานๆอายุขัยยืนยาวนานนะก็เป็นภาพของวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า จากแผ่นดินน้ำใสใจสว่างเขตตลิ่งชันไปวัดปากน้ำภาษีเจริญ และไปแผ่นดินน้ำใสใจสว่างนะฮะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับผู้มีบุญทุกท่านไอ้ทุกท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญนึกอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนา แต่นี้เป็นต้นไปไม่ว่าสองมือนี้จะหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ได้เป็นกอบเป็นกำทำอะไรก็ขอให้ร่ำให้รวยให้แตกฉานในวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสร้างบุญบารมีตามติดมหาปูชนียาจารย์ไปได้ตลอดชีวิตตลอดรอดฝั่ง ทุกภพทุกชาติตราบจนกระทั่งถึงที่สูงธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญ